สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะมาแล้วเด้อครับพี่น้องที่พี่น้องที่รอคอยครับผมครับหลังจากที่เก่ามาเชียร์ครับได้เกริ่นไว้แล้วก็อาจารย์ได้ อ่าฝากไว้ครับพี่น้องเนาะว่าวันที่หนึ่งธันวาคมครับ เอ่อเลขคู่บาเพิ่นจะมาครับผมงวดว่างหันเพิ่นได้ หนึ่งสี่เด้อครับพี่น้องหนึ่งสี่ครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับผมวันหวยออกเช่นเคยครับผมกับอาจารย์สายบุญวัดป่าครับไปรับชมรับฟังเป็นแนวทางครับผมเลขหางเดียวครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ อาจารย์สายบุญวัดป่าครับ เก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็ ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับอ่า เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลข ปู่กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม ครับ
ครับผม
อาจารย์อ่าได้มาแล้วบ่ครับผม
ครับผมเพิ่งมา จากวัดเมื่อกี้นี่ครับผมไปหาครูบาเพิ่นมาครับ
อืม เพิ่นก็เขียนให้คือเก่าหั่นบ่ครับ
ครับเพิ่นเขียนให้แล้วครับ ผมก็เลยเอามา
โอ้
ไปเขียนใส่ใบนะครับ
งวดบ่หันเพิ่นเขียนให้หนึ่งสี่เลยติอาจารย์
ว่าหันน่ะเพิ่นให้ หกหกหนึ่งสี่ครับแต่ว่าเพิ่นก็เลขสองตัวก็หนึ่งสี่เพิ่นก็บอกว่า
อืมครับ
ถ้าหนึ่งสี่มากก็เน้นเน้นล่างเด้อเพิ่นว่านะครับ
ครับ
ครับ
สุดยอดอีหลีครับอาจารย์เสียดายที่ว่าบ่ได้ ส่งให้ครับผมเอางวดนี้บ่พลาดครับพี่น้องอาจารย์มาแล้วครับผม ลองเบิ่งเป็นแนวทาง
ครับ
ครับ
วันนี้เพิ่นก็ให้เลขสามตัว ชุดเดียวครับ
ครับผม ครับ ครับผม ตัวใดน้ออาจารย์บัดนี้
เลขเอ่อเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าครับเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ
เจ็ดหนึ่งเก้าครับ
เลขสองตัวก็หนึ่งหนึ่งเก้ากับหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเก้ากับหนึ่งเจ็ด
ครับผม
ตัดอันนี้บ่อาจารย์เจ็ดเก้าอีกบ่คือว่า เพิ่นว่า
เจ็ดเก้าก็ ตัดตัวร่องไว้ก็ได้ครับตัวกันไว้ก็ได้ครับผม
ครับผม กันเจ็ดเก้าถ้าเพิ่นให้เน้นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้านี่ครับผม
ครับครับเพิ่นให้เพิ่นให้เน้นหนึ่งเก้านะครับตัวหนักๆก็
อืม เน้นหนึ่งครับ
ให้เน้นหนึ่งเก้าเลยครับ
เพิ่นระบุบ่อาจารย์ว่าบนล่างหรือว่า ได้หมดเลย
เอาเลขเลขบนล่างอยู่ครับเพิ่นว่าก็
โอเค
อาจสิมาล่างได้แต่ว่าก็ให้เน้นบนไว้ก่อนนะครับเน้นหนักหนักบน
ครับผม เน้นบนกันล่างจักหน่อยครับผม ครับ
ครับครับ
เน้นบน นี่แหละครับพี่น้อง สายด่วนอาจารย์ครับ อ๋ออาจารย์กลับมาจากวัดไปครับนี่
ครับเพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นี่ครับก็เลยโทรหาอาจารย์นะครับว่ากัน
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
เพิ่งมาฮอด
เดี๋ยวสิฟ้าล่วงให้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ้งครับพี่น้องครับ มาด่วนๆครับ เอา
ครับพอได้
ครับ
เป็นจังบุญคุณเนาะให้ได้ทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเอฟ
ครับผม
ซี ให้โชคให้งวดนี้งวดที่สอง
ครับอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องครับผมเสียดายงวดว่าหันเนาะอาจารย์โอ้ย
นะครับ ครับ ครับผมก็ว่าสิโทรหาอยู่เด้อผมใจมาห้าโมงกว่าโทร
<laughs> โอ้ยเสียดาย
ช่วงด้านยุ่งนะครับก็เลย
ครับ
ก็ลองลองเบิ่งจักงวดเบิ่งก่อนนะครับพอดีก็เลยลงให้ เอฟ ซี อยู่ในกลุ่มก็พอได้อยู่ครับ
ครับเอาให้พี่น้องเอฟ
ก็พอ
ซี ได้เบิ่งกว้างๆกันครับผมบัดนี้ เลข
ครับ
สายบุญวัดป่าเด้อครับพี่น้องเลขปู่มาด่วนๆครับก็มาเชียร์กับจิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้เด้อครับผมครับโชคดีโชคหมานเป็นน้ำกันครับผม
ครับครับครับกันเน้นเน้นนะครับเน้นหนึ่งเก้าละครับ
เน้นหนึ่งเก้าเด้อครับผมครับอาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ให้โชคให้มาเด้อครับมื้อนี้ให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนเด้อ
ครับผมครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขปู่ครูบาได้อครับพี่น้องเพิ่นใช้ว่าครูบาวัดป่าครับผมครับ เจ็ด หนึ่งเก้าครับผมเม็ดเดียวได้อครับพี่น้องเจ็ดหนึ่งเก้าเม็ดเดียวครับ หัวว่หันเพิ่นให้หกหกหนึ่งสี่ครับผมครับ ครับเพิ่นว่าเน้นเน้นหนึ่งสี่ลางครับผมเขาอีดีครับพี่น้องเนาะงวดว่าหันครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้ ติดต่อมาครับพี่น้องมื้อนั้นเพิ่นส่งมาที่หลังเลขออกเป็นที่น่าเสียดายครับผม งวดนี้ก็เลยคุยกันคลิปก่อนหน้านี้ครับผมว่า ถ้าได้จังใดก็ให้โทรมาครับผมมาแล้วเด้อครับพี่น้อง เจ็ดหนึ่งเก้าครับ ตัดเลนมีหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดครับผมครับ เก่ามาแชร์ก็เลย ขอตัวกันอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะก็คือเจ็ดเก้าครับผมกันไว้ครับพี่น้องครับแต่ว่าที่เพิ่นให้เน้นๆก็คือหนึ่งเก้าเด้อครับผม หนึ่งเก้า เน้นบน กันล่างครับผมครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันกับ แนวทางตัวเลขครับผมปู สำหรับ คลิป ก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะคลิปก้อนหน้านี้ของ อาจารย์สายบุญวัดป่ากะลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับผมเลขติดบน อาจารย์ก็คือแปดเก้าศูนย์ครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชื่อจะขึ้น อ่าควบคู่กันไปพี่น้องที่ได้เบิ่งไปนำกันเพราะว่า เลขติดบนเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผมเลขติดบนเพิ่นนี่ต้องมีให้เห็นครับพี่น้อง ว่าสองตัวกับหนึ่งตัวครับ งวดงวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์กับ ไปชนกับเลข ที่เพิ่นผู้ให้มาอยู่ครับพี่น้องก็คือเก่าครับ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะขึ้นตัวเลขให้ครับพี่น้องเนาะควบคู่กันไประหว่างอ่าสองสองแผ่นนี้นะครับผมซึ่งเป็นเลขปู่แล้วก็เลขของอาจารย์ครับ เจ็ดหนึ่งเก้าครับพี่น้องตัดเลนนำ เจ็ดหนึ่งเก้า ครับตัดเลนก็จะมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เน้นไปที่หนึ่งเก้าครับผมครับเน้นเน้นบนกันล่าง ครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ดเก้าครับผมกันไว้นำจักหน่อยครับนี่แหละครับผม แนวทางตัวเลขครับ เอาใน มื้อนี้ครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เก่ามาเชียร์ก็ได้นำเสนอแนวทางตัวเลขก็มี อ่า ของ อาจารย์ ประมาณสามคลิปครับผมสี่กับคลิปนี้เด้อครับพี่น้องพี่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าบ่เห็นคลิปใดก็ย้อนเบิ่งได้เด้อครับผมว่าจะเป็นเลขแม่ค้าพ่อชนินครับผม ปล่อยไปแล้วเด้อครับพี่น้องเลขแม่ค้าพ่อชนิน ครับแล้วก็ เลขพอบินเดียวครับผมสายด่วนเลขนางเอาปูผู้เขียวเด้อครับพี่น้องลงไปแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ คลิปเลขพ่อนครนายกชุดตัดครับพี่น้องเนาะที่เป็นชุดตัดเด้อครับผมชุดตัดล่างแล้วก็ชุดตัดที่พอบางพี่ตัดให้ครับพี่น้อง ครับ แล้วก็อยู่ในคลิปนั้นจะมีเลขของปูปริศนาพร้อมครับพี่น้องเนาะปูปริศนาแล้วก็ พอสุโขทัยเสี่ยงกระทุ่มแบนอยู่ในคลิปเดียวกันครับพี่น้องแล้วก็ คลิปนี้ล่าสุดครับผม อาจารย์สายบุญวัดป่า เป็นเลขปูเด้อครับพี่น้องเม็ดเดียว เจ็ดหนึ่งเก้าครับผมเจ็ดหนึ่งเก้าครับ แล้วก็ ตัดเลนมีหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม เอาครับพี่น้องครับผมกะถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับแนวทางที่ เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมขอให้เป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้อง เอฟ ซี ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่เขามาติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีโชคหมานไปนำกัน ครับทั้งไทยทั้งลาวเด้อครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ